ฉันขอขอบคุณลมหายใจของฉันที่มีค่าขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะอุดมสมบูรณ์ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณดวงตาของฉัน ที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจนขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆและโอกาสที่ดีๆขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจนทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอกได้ยินแต่สิ่งที่ดีงามขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่น แห่งความสุขของชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยมมีสเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆคุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกินขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลังมีเมตตามหานิยมเสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉันก็หลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวันขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบานสดใสตลอดทั้งวันขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉันขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวันขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนในทุกๆวันของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉันขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท,ท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉันขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคนขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉันขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเร็วขอบคุณตัวฉันที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ขอบคุณตัวฉันที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวันขอบคุณสามีและลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันอย่างเป็นอย่างดีขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดีาภาัยราะใส่ใจฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจัก,กรวาลที่อยู่เคียงข้างฉันสนับสนุนฉันและให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวันขอบคุณโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันลาค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์พัดลมโคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือและมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวันขอบคุณงานที่ฉันทำทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวันงานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉันขอบคุณหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดีมีทัศนคติที่ดีขอบคุณตัวเองที่คิดบวกขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอไม่ว่าจะเจออะไรก็าตามขอบคุณตัวเอง ที่เก่งมากๆที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆมาจนทุกวันนี้ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยมขอบคุณเจ้านายที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไปและเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆรองเท้าที่ฉันใส่ใส่แล้วแสนสบายฉันมีพลังงานดุจพระเจ้าขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้และอยู่ล้อมรอบตัวฉันเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดที่ทําให้ชีวิตของฉันมีความหมาย ขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบจิตวิญญาณในตัวของฉันเองมันมีค่าอันแสนวิเศษขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจัก,กรวาลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่งฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุขขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉันทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวันขอบคุณขอบคุณขอบคุณฉันขอขอบคุณลมหายใจของฉันที่มีค่าขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะ อุดมสมบูรณ์ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจนขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆ และโอกาสที่ดีๆขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจนทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอกได้ยินแต่สิ่งที่ดีงามขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยม มีสเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆคุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกินขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลังมีเมตตามหานิยมเสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉันก็หลงรักฉันและนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวันขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวันขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉันขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวันขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนในทุกๆวันของฉันขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉันขอบคุณความรู้ จากครูบาอาจารย์ทุกๆท,ท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉันขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคนขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินขอบคุณผู้คนมากมาย ที่ปรารถนาดีต่อฉันขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเร็วขอบคุณตัวฉันที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ขอบคุณตัวฉันที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยมขอบคุณจัก,กรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวันขอบคุณสามีและ ลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันอย่างเป็นอย่างดีขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดีอาไพเราะใส่ใจฉันตลอดเวลาขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกไปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจัก,กรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันและให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวันขอบคุณโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ขอบคุณแอร์พัดลมโคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือและมีช่วงเวลาในการทำงาน ที่มีความสุขในทุกๆวันขอบคุณงานที่ฉันทําทําให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวันงานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉันขอบคุณหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดีมีทัศนคติที่ดีขอบคุณตัวเองที่คิดบวกขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆมาจนทุกวันนี้ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยมขอบคุณเจ้านาย ที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไปและเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่าขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆรองเท้าที่ฉันใส่ใส่แล้วแสนสบายฉันมีพลังงานดุจพระเจ้าขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้และอยู่ล้อมรอบตัวฉันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบจิตวิญญาณในตัวของฉันเองมันมีค่าอันแสนวิเศษขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจัก,กรวาลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่งฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุขขอบคุณทุกสปปรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉันทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณฉันขอขอบคุณลมหายใจของฉันที่มีค่าขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะอุดมสมบูรณ์ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจนขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆและโอกาสที่ดีๆขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจนทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอกได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยมมีสเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆอบคุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกินขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลังมีเมตตามหานิยมเสียงอันไพเราะ ที่ใครได้ยินเสียงของฉันก็หลงรักฉันและนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวันขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบานสดใสตลอดทั้งวันขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉันขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวันขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและ สนับสนุนในทุกๆวันของฉันขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉันขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท,ท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉันขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคน คุณธุรกิจการงานของฉัน้นที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉันขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเด็วขอบคุณตัวชั้นที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ขอบคุณตัวชั้นที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และ ผู้รับที่ยอดเยี่ยมขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวันขอบคุณสามีและลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันอย่างเป็นอย่างดีขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดีตาัพเราะ ใส่ใจฉันตลอดเวลาขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจัก,กรวาลที่อยู่เคียงข้างฉันสนับสนุนฉันและให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวันขอบคุณโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์ ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ขอบคุณแอร์พัดลมโคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสน,นุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือและมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวันขอบคุณงานที่ฉันทำทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวันงานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉันขอบคุณหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดีมีทัศนคติที่ดีขอบคุณตัวเองที่คิดบวกขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอไม่ว่าจะเจออะไรก็าตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆมาจนทุกวันนี้ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยมขอบคุณเจ้านายที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไปและเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่าขอบคุณเสื้อผ้าสวย,สวย รองเท้าที่ฉันใส่ใส่แล้วแสนสบายฉันมีพลังงานดุจพระเจ้าขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้และอยู่ล้อมรอบตัวฉันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบจิตวิญญาณ ในตัวของฉันเองมันมีค่าอันแสนวิเศษขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจัก,กรวาลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่งฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉันทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวันขอบคุณขอบคุณขอบคุณ